พี่น้องมือนี่มาพัทยาตอนแรกนะครับผมกำลังจะไปหาโรงแรมตอนแรกว่าจะไปหาโรงแรมจริงๆแล้วเวลาเรามาคอนเสิร์ตที่แบบตามจังหวัดต่างๆเนี่ยทางเจ้าภาพเขาก็จะเตรียมห้องไว้ให้ศิลปินอยู่แล้วแหละเออแต่เนื่องด้วยทีมงานผมมันเยอะมากเยอะมากแบบเยอะมากๆแบบตั้งแต่แบบ ไปดูวงอื่นเขาอาจสมาชิกประมาณสักสิบแปด สิบเก้าของเราออกงานทีหนึ่งสามสิบคนอะไรเงี้ยรถตู้สี่คันเวลาบอสไปงานบอสก็ต้องเช่าโรงแรมต่างหากเพราะว่าสละสิทธิ์ให้กับห้องของทางร้านที่เขาเตรียมให้อ่ะเวลามาร้านนี้หนึ่งหนึ่งร้านท็อปแมนเนี่ยก็จะเตรียมโรงแรมให้ไกลมองแสดงมันบอ เด็กน้อยเขาก็เตรียมแล้วดนตรีก็เตรียมแล้วเขาต้องออกมาหาเซาเองพี่น้องแต่วันนี้ไม่ได้เช่านะครับผมได้ ได้มองพักเสื้อไผ่แห้งถักมาติ้งพอดีวินาทีกับร่างแบบว่า กับร่างแบบว่าจะหาโรงแรมก็ได้จะกดจองนี่เลยครับพี่โอ๊ต
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย
จะมาทักจอดคือบอกเราหนาเนี่ย
ดีใจมากๆที่น้องชายมาหา นี่นี่มายืนมุมนี้สวย
คือจริงๆเราไม่ได้เจอกันนานมากนะครับแล้ววันนี้วันนี้พี่โอ๊ตทักมาติ้งอยู่ไหนน้องวันนี้จะไปหาที่ร้านมาที่พักเอ้าพอดีเกือบจอดที่พักก่อนเป็นปีเนาะ
ไม่เจอกัน เป็นปี อืม กับ เป็นปี
จริงๆตั้งแต่ตั้งแต่ออกบ้านออกเรือนมาก็พี่โอ๊ตก็เอางานไปป้อนให้เยอะอยู่
อืม อ่าครับ เห็นน้องมาน้องบอกว่าจะมาเล่นคอนเสิร์ตเต็มวง แล้วเจ้าของร้านก็รู้จักกันก็เลย
รู้จักกันอยู่ใช่ไหม
ก็เลยแบบอ้าวเดี๋ยวไปหาน้อง ก็เลยทักเข้าไปบิ๊กมีที่พักหรือยังอะไรเงี้ย
อื ม
จริงก็ไม่ได้อยากจะให้มาแบบรีวงรีวิวแบบแค่แบบเชิญน้องมาดูเนาะแต่น้องใจดีมากเลยรีวิวให้
อุ้ยคอย คอยคอยเก่งใจแม่พี่น้องบุ้ยจะไปดีบนนอกมามันจ่อมันกระชันชิด
อืม ครับ
มาเลยสามทุ่มปั๊บแป๊บหนึ่งชั่วโมงมาเลย
อืม
ก็เลยมาเลยอลังการมากอันนี้
บ้านเป็นไง
มันอยู่ที่ไหนพี่
ตรงเนี้ยก็เขาเรียกว่าเขามะกอกข้ามทางรถไฟมา อยู่ไม่ใกล้จากอ่าอยู่ไม่ไกลจากทะเล
แล้วสระน้ำกว้างขนาดนี้เลยเหรอ
สระว่ายน้ำตรงเนี้ยเป็นสระเกลือนะบิ๊กเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกสระน้ำแร่
อืม
น้ำแร่ก็คือน้ำแร่จริงๆอ่ะมันมีเครื่องทำน้ำแร่ที่เราใส่ไปล้านกว่าบาท
พี่น้องเมืองที่เราของขั้วกับมี่
<laughs> เล่นน้ำได้สบาย
ของขั้วกับมี่ มันชื่อว่าอะไรพี่เวลาแบบ
เดอะ
มาทามาทาเพิ่นเบิ่งคลิปนี้อยากมาอยากมาแบบพักผ่อนหย่อนใจคือเหมาะสำหรับครอบครัวเนาะ
ใช่ เหมาะสำหรับครอบครัว
อันนี้คือไปเดินดูก่อนแล้วค่อยมาอัดคลิปนะเพราะตอนแรกอ่ะ
ใช่
ยังไม่อัดเพราะว่าไปดูก่อน
อืม
เห็นกับตาก่อนจะจะถือ
นี่มาดูห้องดิ อันนี้ห้องสำหรับคนที่สูงวัย
เวลาคุณพ่อคุณแม่มาด้วยอย่างนี้เหรอ
คุณพ่อคุณแม่มาด้วย พี่ปล่อยไม่ถูก พี่ปล่อยไม่แพง บิ๊กรู้ไหมคืนหนึ่งเท่าไหร่ให้ทาย
เท่าไหร่
เราคิดว่าบ้านประมาณนี้ต้องราคาเท่าไหร่ คืนหนึ่ง
ห้าห้าหกหมื่น
ไม่ ปล่อยอยู่ที่หมื่นแปด แล้วก็ศุกร์เสาร์อยู่ที่สองหมื่นแต่ถ้าเป็นเทศกาลสองหมื่นนี้
หมื่น เดี๋ยวเดี๋ยวนะหมื่นแปดเนี่ยเท่าที่เห็นที่อื่นนะ
คืน
อจอไหม
อ๋อจ๊อ
ผมก็ไปเช่าวิลล่าบ่อยอยู่
เออเออ
หมื่นแปดอจอแต่นี้
เออ
ประมาณในใจมันมันสามชั้นกว่าเนาะแล้วแบบข้างล่างก็เต็มจุใจมองก็แบบเงี้ยนึง
ใช่ ใช่ ใช่แล้วแล้วที่นอนนี้เราใช้ของโอมา
อืม
คือทุกอย่างเราใช้ของดีหมดโรงแรมห้าดาว ดูดูดูอย่างหมอน เนี่ย หมอนถ้าคนนอนโรงแรมสัมผัสจะรู้เลยว่าเราใช้หมอนอย่างดีอ่าใช่
พี่ดอกนอนแล้วนะ สบาย
อันนี้แค่ห้องข้างล่างนะ
อยากนอนแล้วห่วง
ถ้าเห็นห้องข้างบนแล้วจะตกใจ
ข้างบนก็เลิศ
อืม
พี่น้องขอเทิร์นก็เลิศ สามชั้นอันนี้เป็นห้องอันนี้ห้องอะไรห้องสนุกบอกพี่
อันนี้เป็นห้องสามารถ enjoy party เพราะว่าเราทำระบบเขาเรียกว่ากันเสียง
อื
เนี่ยนะครับ
ม อุ้ย
ทำไว้ให้เรียบร้อย
เลิศจัง
คุณแพทณปภาก็เคยมาพักบ้านหลังนี้
มาแล้ว
มาแล้วชอบมาก ใช่
ชอบตรงนี้
อ่า
ตรงนี้พี่น้องรู้หรอ
นี่
มองมองมองมีคาราโอเกะด้วยนะนี่
อ่า มีคาราโอเกะ มีคาราโอเกะ
เนี่ยเราเราอุ้ยเลิศมากทุกคนดูสิ
ใช่ ใช่สามารถนั่ง enjoy อินเทอร์เน็ต Netflix คาราโอเกะร้องได้หมดเลย แล้วก็สระว่ายน้ำนี่ไม่ปิดเพราะมันอยู่ในบ้านเราไงบางคนเขาก็เปิดแล้วก็กระโดด
อืม อืมอุ้ยดูคุณนะ
ขึ้นไปข้างบนนะก็จะเป็นห้องนอน
เลิศมากไปดูชั้นสองกันดีกว่า
แล้วเชื่อว่าหลายคนจะชอบห้องนี้ที่มันเป็นเตียง bunk bed ลองไปดู
เดี๋ยวนะก่อนไปข้างบนดูข้างๆก่อน ข้างๆก็เวอร์อยู่นะ
บาร์บีคิวได้หมดเลย
ข้างๆก็เวอร์มากดูสิคุณ คุณอ่ะ
มีสวนมีเตาบาร์บีคิว
แล้วเริ่มต้นเท่าไหร่นะ
หมื่นแปด
หมื่นหมื่นแปดถือถือกี่ดี
ใช่ ก็มีแต่คน
คอยไปเศร้าอยู่ขอนแก่นน่ะนะอยู่แถวๆอันนั่นล่ะอันนั้นก็หมื่นหาแล้วเพิ่มหน่อยเพิ่มแคบอันนี้อยู่ที่หลัง
มีแต่คนบอกว่าอุ๊ยราคาอย่างคุ้ม
ราคาเกินจริงมาก
ใช่เพราะเป็น
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้พูดว่าไม่ได้อวยนะพี่น้องมันเกินจริงดี
ใช่ เอาบางคนมาเนี่ย enjoy สระว่ายน้ำคุ้มแล้วกับทีมงาน
ลึกไหมนี่พี่
สระว่ายน้ำอันนี้ประมาณ น่าจะ หน้าอก เมตรยี่สิบป่ะเมตรห้าสิบ
เมตรห้าสิบ
แล้วจะบอกว่าดีไซน์ของเราคือถ่ายรูปได้ทุกมุม
ใช่แล้วแบบว่ามุมถ่ายรูปเยอะมากพี่น้อง มุมถ่ายรูปหลายแห่ง
อ่านี่ห้องนี้อย่านำพี
มุมนี้ก็สวย
present ห้องนี้
ห้องนี้มีมีเพื่อนมี the gang มีลูกๆหลานๆ
ใช่ ใช่เดี๋ยวให้บิ๊กมาดูบิ๊กเคยเคยเคยเห็นไหมตอนวัยเด็กเราอยากมีเตียงนอนแบบนี้เห็นไหม
อุ้ย
ตอนวัยเด็กนี่เดี๋ยวเปิดไป
เลิศ
เห็นไหม คือตอนวัยเด็กอ่ะเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะอยากมีเตียงแบบนี้
อืม
นั่ง enjoy กับเพื่อนเห็นไหมพอคนมาที่เนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเตียงแบบนี้เขาชอบบางคนตัดสินใจมาเช่าเพราะเตียงแบบนี้ อืม
แล้วมันอบอุ่น
มันอบอุ่นใช่
ห้องห้องนอนเนี่ยสิมันอบอุ่นพี่น้องแล้ววิวเห็นวิวข้างล่างด้วยนะ
ใช่เห็นวิวข้างล่าง
เดี๋ยวซีแกมมาถึงมันก็อยากมันจะอยากอยู่นี่ครับนะ
ใช่มีหลายคนมากมาแล้วอยากอยู่ห้องนี้ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่
ซีแกมซีแกมกำลังมา
อ่าส่วนนี้ เป็นห้องนอนใหญ่ครับแล้วก็มี
อันนี้ master เลย
ได้
ขายขายบรรยากาศสุดๆเอ๊ะ
ห้องนอนใหญ่ห้องนอน
อันนี้เปิดได้ด้วยเหรอพี่
เปิดได้ครับ
อ๋อรับแสงกลางวัน
แต่ว่าไม่มีใครเห็นนะเพราะว่าข้างบนเรากั้นไว้เราก็จะรับแสงตรงนี้เดี๋ยว
อื ม เลิศอันนี้ของไงพี่น้อง
ใช่ห้องใหญ่
มีมุมจิกลิกด้วยลิกจิก ลิกจิกลิกจิก
ใช่จะจะมีมุมอย่างนี้คือบ้านเราเนี่ยใช้มุมถ่ายรูป
วู้
มีมุมถ่ายรูปเยอะ
เก๋ไก่สไลเดอร์มาก
ที่นี่จะมีสามห้องนอนแล้วก็มีสี่ห้องนอนแต่หลังนี้จะเป็นสามห้องนอนสี่ห้องนอนจะเป็นหลังใหญ่ที่นี่เราทำแค่แปดยูนิตครับขายไปหมดแล้วเหลือหลังเดียว
อืม
เนี่ยห้องน้ำ
อุ้ยห้องนี้ก็เลิศนะมีวิว ป่าของเราไป อืม อุ้ยอันนี้ก็ห้องแบวๆสำหรับคุณหนู
ได้ห้องนี้ก็เผื่อใครมีผู้หญิงมา
เลือด
สาวๆตู้เสื้อผ้าก็แนว
อุ้ยมากันนี่
feel แบบรีสอร์ทครับเปิดแล้วก็แขวนได้เลย
อุ้ยเลือด
อืม
พี่น้อง อุ้ยอยากมาอีกเมื่อไหร่พาเด็กหน่อยมาใต้ตาตัวเกี่ยวมาเล่น
ต้องมาครับเดี๋ยวคงต้องมีโครงการแบบนี้ที่ขอนแก่นนะ
<laughs> ชั้นต่อไปพี่มีอะไรบ้าง
ชั้นต่อไปนี้ก็เป็นอารมณ์แบบว่าเดี๋ยวพี่พาดูชั้นต่อไปจะเป็นอารมณ์แบบเนี่ยมุมนี้ถ่ายรูปได้เห็นไหมครับพอพอพอบิ๊กยืนอยู่ตรงนี้
อือฮึ
มันจะเป็นมุมไฮไลท์ของการถ่ายรูปแล้วก็แพนกล้องขึ้นไปอย่างนี้
โอ้เลิศ
เราจะทำบ้านแบบมีฮวงจุ้ยที่แบบพลังภูเขาฝั่งนี้ลมเข้าแล้วก็ เป็นบ้านที่พอเปิดแล้วลมเย็น อ่า มุมนี้เลยครับ มุมนี้เชื่อว่าไฮไลท์
ฉันชอบมุมนี้มากมุมแบบดูหนังฟังเพลงเปิดเพลงเล่น
enjoy ได้มุมนี้
เล่นเกม
แช่น้ำได้
แช่น้ำอะไรอ่างตรงนี้ก็ได้เปิดน้ำแช่เลิศๆพี่น้อง
ได้ รู้จักเขาชีจันใช่ไหมมุมนี้เป็นเขาชีจันถ้าตอนถ้าตอนเย็นจะสวยมาก
ไหนอ่ะ โอ้
อ่างนี้เคยลงไปแช่นะได้ประมาณห้าคน
อืม
ห้าคน
แช่แล้วนั่งหมอมวย
ใช่เผื่อใครมีน้อยมีหลวงอะไรเงี้ยก็ยัดไปได้ห้าคน
โอ๊ย ตะยาน ตะยานมาก อยากลองสักครั้งในชีวิต
ต้องลอง
แต่ไม่กล้า
นะครับ
เลิศมากอันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับผม
ใช่ใช่
อันนี้แบบสมมติถ้าเขาแบบอยากแบบมาเช่าต้องติดต่อที่ไหนในเพจไหนนี่
ก็เดี๋ยวพี่ให้รายละเอียดไปก็ The Pool Space ครับหรือติดต่อพี่โอ๊ตมาก็ได้
อ๋อมันมีเพจไหม
นะครับมีครับเป็น
The Pool
The Pool Space
The Pool Space ได้หน้าที่ขึ้นให้นะครับผมอันนี้ขอบคุณที่พักเลิศเลิศแล้วไม่ได้บอกว่ารีวิวหรอกพี่น้องแต่ว่าขออยากรีวิวมันสวย
ใช่ ครับ
ยี่หลีไม่ได้ว่ารีวิวอย่างนี้พี่น้องมาแบบมาแบบงงๆแล้วแบบไม่ได้ตั้งตัวด้วยแต่มาแล้วถูกใจมากดูสิดูตรงนี้มาดูตรงนี้
แล้ว ครับ อืม ลองแพนลงไปข้างล่างใช่
เลิศ คุณนะ
แล้วมุมนี้ถ่ายรูปสวยเช้าเช้ามาเดี๋ยวพี่จัดอาหารเช้าไว้ให้
คือละห้าหมื่นก็ไม่อยู่แต่ว่าวันนี้หมื่นแปด
หมื่นแปด
เริ่มต้นหมื่นแปดเนาะเสาร์อาทิตย์กับเทศกาลเขาลดราคาใช่ไหม
ตอนนี้ ใช่ตอนนี้เราปล่อยอยู่ที่หมื่นแปดถึงสองหมื่นแล้วแต่วันช่วงเทศกาลเราก็ขึ้นนิดนึงแต่ว่าอนาคตอาจจะเปลี่ยนราคาเพราะว่าโครงการเรามันเป็นโครงการน้องใหม่
อ๋อ อนาคตถ้าแบบว่า ไปตามตามระยะเวลาพี่น้อง
ใช่ ใช่ก็ขอบคุณน้องบิ๊กมากวันนี้เดี๋ยวคืนนี้ก็ไปเตรียมดูอีกคอนเสิร์ตอีกนะครับขอบคุณมาก
ใช่ครับตีหนึ่งร้านท็อปแมนอันนี้ก็สินอนจะตื่นกันไปก่อนนอนตื่นหนึ่งตื่นมาสักห้าทุ่มมาแต่งหน้า
ครับ
บ๊ายบายใครอยากมาต้องมาลองพี่น้องเลือดจะบอกเลยขอการันตี
เดี๋ยวครับใช่เดี๋ยวกูสเปซนะครับ